โอเคครับผมแล้ววันนี้ครับอยู่ที่ร้าน GT7 Motor นะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมมารีวิวให้ดูครับว่าสำหรับ รถในรุ่น Mitsubishi Triton เครื่อง สองพันห้าร้อย ตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่ามีปัญหารถอืดล้อรอบเหมือนกับเคสนี้นะครับมาติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งเคสนี้เนี่ยลูกค้านะครับสนใจแล้วก็ได้ติดตามรีวิวจากทางเพจของร้านเราเนี่ยมาค่อนข้างสักพักหนึ่งแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาให้ที่ร้านติดตั้งให้นะครับผมโอเควันนี้ครับเดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยจะพาลูกค้าไป test กันด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับมาดูกันครับว่าติดตั้งกันยังไงบ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไป test กันครับ โอเคครับผมตอนนี้เราติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไททันเครื่อง สองพันห้าร้อย ตัวนี้นะครับตอนนี้เราพาลูกค้าออกมา test กันนะครับผมก็หลังจากที่ลูกค้าได้ลองเหยียบลองสัมผัสดูในช่วงแรกที่ shop แล้วนะครับก็ต้องออกมา test กันดู ระหว่างนี้เป็นไงครับลูกค้าตอนที่ test ที่ shop ด้วยการแค่ใช้ขาแตะคันเร่งตามปกติความรู้สึกเป็นไงครับ
ก็ดีครับ
มันต่างจากเดิมเยอะไหมฮะ
เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะโอเคเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวลองวิ่ง test กันดูอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็ลูกค้าก็ลองเหยียบมาสักพักหนึ่งแล้วครับลองจับความรู้สึกแล้วตอนนี้เป็นไงครับหลังจากที่ได้ลองเหยียบตรงนี้ก่อนใส่หลังใส่ต่างกันเยอะไหมฮะ
ก็เยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะจริงๆแล้วสิ่งที่สัมผัสได้มากที่สุดในความแตกต่างตรงนี้มันอะไรที่มันต่างกันมากที่สุดครับ
เอ่อล่อมาไว
รอบมาไวขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ ก่อนใส่ก็จะอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องรถอืดล้อรอบ นะตรงนี้ก็สัมผัสได้ชัดเจนเนาะ ครับผมก็สำหรับคนไหนนะที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วสนใจว่าสำหรับสินค้าตัว แอร์โฟร์ซิ่ง ของเราตัวนี้นะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับผมและที่สำคัญเลยนะครับก็หรือใครที่อยู่ใกล้ๆ shop เรานะครับก็แวะมาติดตั้งกันได้นะครับเราจะให้ลูกค้าได้ลอง test กันแบบนี้นะครับผมโอเคนี่เป็นรีวิวส่วนหนึ่งนะครับที่ลูกค้าได้ เราได้ขออนุญาตลูกค้าในการที่จะมาขับมา test แล้วก็มาทำรีวิวตรงนี้นะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ